สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราไม่โต สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราแบบช้า เพราะว่า ออนไลน์อ่ะ ในตอนเริ่มต้นมันโดดเดี่ยวจริงๆนะคะทุกคน ถ้าไม่มีข้อนี้ นั่นก็คือ Mastermind นะคะ คือ Mastermind หรือว่าพี่เลี้ยงหรือว่ามี mentor นะคะ ถามว่าทำไมมันถึงโดดเดี่ยว เพราะนะคะ สมมุติว่าครูแก้วอ่ะ มีเพื่อนอยู่ประมาณร้อยคน แล้วเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นคนรู้จักเนี่ยหนึ่งร้อยคนนะคะ แล้วในหนึ่งร้อยคนนั้นไม่มีใครสักคนที่ไลฟ์สดเลย ไม่มีใครสักคนที่ออกมาขายออนไลน์เลย แล้วเวลาที่ครูแก้วต้องเดินทางแบบโดดเดี่ยวนะคะ ตอนแรกๆนะคะครูแก้วเป็นเนาะ ทุกคนเป็นหมดเลย มันจะโดดเดี่ยวนะคะ ก็ออกมาไลฟ์สด ไลฟ์สดก็มีคนดูบ้างไม่มีบ้าง แรกๆก็หน่อยนะคะ แต่หลังๆเริ่มไม่หน่อยแล้ว เพราะว่า เรียนรู้อะไรมาหลายสิ่งหลายอย่าง เป้าหมายมันชัดเจนนะคะ เรารู้ว่าขั้นตอนของการเริ่มต้นมันเป็นยังไง เรารู้ว่าขั้นตอนของ การที่จะไป สู่ความสำเร็จในแต่ละขั้นน่ะ มันต้องเจออะไรบ้าง และซึ่งคนใหม่อ่ะไม่เข้าใจนะคะ ว่ามันต้องเจออะไรบ้าง ดังนั้นวันนี้นะคะถ้าเราเนี่ยไม่มี mastermind ไม่มีคนคอยปรึกษา ไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่เลี้ยงระหว่างทาง มันจะทำให้เราทำแล้วเราก็จะเลิกง่ายมากนะคะ คือแบบทำง่ายแล้วก็เลิกง่าย ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ครูแก้วอยู่บนออนไลน์ ครูแก้วเจอ เพื่อนนะคะ ตั้งแต่คนที่เข้ามาแรกๆ เข้ามาพร้อมๆกันกับครูแก้วเลย เข้ามาเรียน เข้ามาทำออนไลน์ เข้ามาไลฟ์สด เข้ามาสร้างตัวตน สมมติว่า หนึ่งร้อย คนที่ครูแก้วรู้จักในรุ่นที่เรียนด้วยกัน จะมีคนที่อยู่ รอดนะคะ แล้วก็ยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ ประมาณแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่ครูแก้วเรียนนะคะ ถามว่าทำไม เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางคนเนี่ยคืออาจจะเรียนมาไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละคอร์สก็ไปเจออะไรมาไม่เหมือนกัน ระหว่างทางก็ไปเจออะไรมาไม่เหมือนกัน เพราะว่าระหว่างทางอ่ะมันจะเจอแรงกดดันนะคะ ในตอนเริ่มต้นของการทำ แรงกดดันคือไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่ เป็นพี่น้อง เป็นทุกคนที่เขาห่วงเรา เขาก็จะคอยถามเราว่าได้เงินหรือยัง สำเร็จหรือยัง เมื่อไหร่จะสำเร็จสักที เมื่อไหร่จะได้สักที อะไรแบบเนี้ย คือเราจะคอย เราจะเจอแรงกดดันแบบเนี้ยอยู่ตลอดระหว่างทาง และพอ พอเราไปฟังมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เพื่อนหลายๆคนของครูแก้วเป็นนะคะ พอฟังมากขึ้น มันไม่มีผลลัพธ์ในตอนเริ่มต้นนะคะ ก็เลยล้มเลิก เพราะว่าไปไปฟังเสียงเสียง ที่เขาหวังดี แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้เส้นทางเนี้ยที่ทำเนี่ยมันมันจะต้องเจออะไรบ้างระหว่างทาง คือครูแก้วอ่ะได้ไอดอลมาจากครูซ่านะคะ เพราะว่าครูซ่าเนี่ยตอนแรกๆอ่ะกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้หญิงแบบร้อยล้านได้นะคะ ภายในระยะเวลาสามปีสองปีเนี่ย ตอนที่เขาไลฟ์สดแรกๆอ่ะ หกเดือนแรกเขาก็ไม่มีคนดูนะคะหกเดือนแรกเขาก็ไม่มีคนดูสักคน แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ดูก็คือใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง หรือไม่ก็ โทรศัพท์แม่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทุกคนที่ทำออนไลน์ส่วนมากจะเจอถ้า ไม่มี Mastermind นะคะ Mastermind คืออะไร อ่ะ Mastermind นะคะก็คือเพื่อนที่ร่วมระหว่างทางของเรานะคะ เช่นสมมุติว่าตอนนี้หลายๆที่นะคะ ก็มีระบบตัวแทนใช่ไหมคะ เป็นระบบตัวแทนขายสินค้าเหมือนของครูแก้วนะคะ ครูแก้วก็ เป็นแม่ค้าด้วยแล้วก็เป็น เป็นครูสอนออนไลน์ด้วยนะคะ ครูแก้วก็มีทีมมี mastermind นะคะ แบบนี้เนาะ ดังนั้นเวลาที่เดินทางเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่ค่อยโดดเดี่ยว เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนมาคอยให้กำลังใจนะคะ เออ มาคอยให้กำลังใจมาคอยคุยด้วยเป็นเพื่อนในตอนแรกๆนะคะ ก็มีมันก็ไม่เหงา แล้วเวลาที่เรามีปัญหาอะไรแบบนี้เราก็ปรึกษาแม่ทีมนะคะ ว่าเอ้ยมันจะต้องทำยังไงมันอะไรยังไง นั่นแหละนะคะทุกคน คือการที่เราอ่ะมีแม่ทีมที่ดีนะคะ เราสามารถปรึกษาแม่ทีมได้ มันก็คือ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงแหละนะคะ ทุกคนเหมือนเป็นพี่เลี้ยงว่าเอ้ยเราจะต้องทำยังไง เราต้องปรับตรงไหนแบบนี้มันก็ ค่อยๆปรับนะคะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวอ่ะเรามีเพื่อนที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะคะเนาะดังนั้นนะคะครูแก้วก็เปิดรับนะคะ มาเป็น Mastermind กับครูแก้วนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยงเป็นคนที่มาร่วมสร้างด้วยกันครูแก้วก็เปิดรับนะคะ เปิดรับเลยบอกเลย